ถามกันมาเยอะมากๆว่ายาที่ให้น้องกระต่ายกินคือยาอะไร อันตรายกับน้องหรือเปล่า กินได้จริงไหม เห็นผลจริงไหม มาค่ะ วันนี้จะตอบให้หมดเลย ยานี้มีชื่อว่าไบโอกาสนะคะ จะช่วยแก้กระต่ายที่เป็นโรคท้องอืดท้องเสีย ระบบย่อยผิดปกติ อืดเล็กอืดน้อย อืดมีก้อนขน ตัวเนี้ยช่วยได้หมดเลย ปลอดภัยกับน้องกระต่ายไหมและปลอดภัยแค่ไหน หน้ากล่องตรงนี้จะมีสัญลักษณ์รูปกระต่ายแปลว่ายานี้สามารถใช้กับกระต่ายได้ ปลอดภัยต่อน้องชัวร์แน่นอน ส่วนผสมวันหมดอายุก็มีบอกไว้ชัดเจน ส่วนปลอดภัยแค่ไหน ปลอดภัยถ้าใช้ในปริมาณที่ถูกต้อง คือใช้แค่ครั้งละครึ่งเม็ดเท่านั้น ซึ่งเราไม่ต้องไปกะเอาเองเลยทางแบรนด์เขาทำเส้นแบ่งครึ่งมาให้เราแล้ว เราก็ตัดตามเส้นได้เลยง่ายมาก ป้อนให้น้องๆกินไม่เกิน1วันก็หายแล้ว พอน้องกลับมาเป็นปกติก็หยุดให้ได้เลย ไม่ต้องให้น้องกินทุกวัน กินติดต่อกันเป็นเดือนแบบนั้นน้องดื้อยาแน่นอน รู้จักยานี้ได้ยังไง ทำไมหมอกระต่ายถึงไม่จ่ายยานี้ให้ เป็นคำถามที่ตัวเราเองก็ยังสงสัย ต้องบอกว่าเรารู้จักยานี้ด้วยความบังเอิญ ย้อนกลับไปเมื่อหลายๆปีก่อน ลูกกระต่ายที่บ้านป่วยเป็นท้องอืดบ่อยมากๆ จนต้องมีหมอประจำตัวเลย ทุกครั้งที่ป่วยก็จะพาไปหาหมอประจำทุกครั้ง น้องจะมีอาการไม่อืด ขนาดพาไปหาหมอเร็วนะ น้องก็ยังมีอาการชักทุกครั้ง และหลังกลับจากหาหมอ น้องก็ยังมีอาการชักอีกจนกลายเป็นโรคประจำตัวไปเลยเวลาไปหาหมอ หมอเขาจะสวนทวารให้อึ ฉีดยากันชัก ให้ยามากินหลายอย่างมากๆ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเป็นยาอะไร หมอจะแบ่งจากขวดใหญ่มาใส่ขวดเล็กให้อีกทีนึง แต่น้องจะค่อยๆดีขึ้นหลังจากกินยา แต่ยังต้องดูแลเรื่องชัก เพราะว่าไม่ได้หายภายในวันเดียว ซึ่งเวลาเขาป่วยเราจะนอนไม่ได้เลย ต้องเฝ้าตลอดทั้งคืน เราก็สงสารเขามากๆ ที่ต้องมาโดนทั้งฉีดยาทั้งสวนทวาร คงจะเจ็บน่าดู แต่ก็ไม่คิดเปลี่ยนหมอเพราะกลัวว่าหมอคนอื่นจะรักษาไม่หาย ทีนี้อยู่มาวันนึงน้องมีอาการท้องอืดอีก แต่ว่าหมอประจำไม่อยู่ออกต่างจังหวัด และเราไม่สามารถรอได้ ก็เลยพาน้องไปคลินิกใหม่ ทีนี้หมอเขาก็ให้ยาเป็นยาน้ำมากิน แบ่งใส่ขวดอีกเช่นกันไม่มีชื่อบอก ก็ป้อนไป จะบอกทุกคนว่ายาที่ดีและเห็นผลคือน้องกินแล้วต้องเริ่มดีขึ้น แต่เนี้ยป้อนไป3รอบเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็แบบไม่ได้การละ ก็เลยพาน้องไปอีกคลินิกนึง ไปคลินิกใหม่ก็เอายาอันเนี้ยไปให้หมอดูด้วย หมอเขาดูแล้วก็บอกว่ายาเนี้ยเป็นยาบำรุงไม่ได้ช่วยเรื่องท้องอืดเลย เราก็แบบฮะดีแล้วที่ไม่รอไม่งั้นลูกกลับดาวแน่ๆ คุณหมอคลินิกเนี้ยก็เลยให้ยาตัวเนี้ยมากิน ก็ผสมให้น้องกินตอนนั้นเลยหลังจากกลับมาบ้านน้องก็อาการเริ่มดีขึ้น มีอึออกมานิดหน่อย แต่ที่สำคัญมากๆคือน้องไม่มีอาการชักเลย ต้องบอกว่ายาเนี้ยเป็น the best มากๆมากๆมากๆใช้จริงเห็นผลจริงจึงกล้าแนะนำแล้วจะบอกเลยว่าหายเร็วมากๆ หายเร็วภายใน1วันเท่านั้นเอง ไม่ใช่แค่น้องที่เพิ่งป่วยแล้วรักษาหายนะ กรณีนี้คือน้องมาเฟียป่วยเข้าวันที่3แล้ว ชักไปหลายรอบมากๆกว่าจะหาคลินิกนี้เจอ แต่ยังดีที่น้องเป็นกระต่ายที่ใจสู้ไม่ยอมกลับดาวง่ายๆแปลว่าน้องที่เป็นหนักก็สามารถรักษาให้หายได้ แต่ว่า ไม่แนะนำให้ปล่อยให้น้องป่วยจนเป็นหนักนะ เพราะว่ากระต่ายแต่ละตัวความอดทนไม่เท่ากัน หลังจากที่รู้จักยานี้เวลาที่น้องท้องอืดหรือท้องเสียเราก็ไม่เคยพาน้องไปหาหมออีกเลย แค่ให้กินยาก็หายแล้ว ใครที่เลี้ยงกระต่ายมีติดบ้านไว้เลย แนะนำนอกจากนี้ยานี้ยังใช้กับหมาแมวได้อีกด้วย น้องหมาน้องแมวตัวไหนที่ซึมๆให้กินได้เลย ส่วนปริมาณการกิน ดูตามฉลากในกล่องได้เลยนะ คลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคน ใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย ส่วนใครยังไม่มียาคลิกลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย